ช่วงนี้บางพระขากลับ หน้าอบตบางพระฮะ นี่เลยช่วงนี้ อบตบางพระ กำลังทำซุ้ม สวยงามมาก ว่างเว้น แวะเที่ยวได้ฮะ ชมสวนหิน ไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ยาวไป ช่วงนี้เข้าโค้ง ก่อนถึงครัวในสวนฮะ ทีนี้ดูแลทีมงานโดยพี่ปาร์คมินโฮ กับบรรยากาศยามเช้า ฟังเสียงนก ร้องส่งเสียง เป็นสัญญาณว่าได้เวลา สู้กันแล้วฮะ ตื่นกันหรือยังฮะ ลุกจากที่นอนได้แล้วฮะ เตรียมพร้อม สำหรับการสู้ชีวิตกับเช้าวันใหม่ฮะ ออกกำลังกายวันละนิด จิตแจ่มใส สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้เลือดลมสูบฉีดฮะ จะอยู่กับ คนที่เรารัก และอยู่กับคนที่รักเราไปนานๆฮะ ยาวไป สวยงาม สุดฟินฮะ ส่วนขาแรง ทีมงานเขาดินยับนะจ๊ะ ล่วงหน้าไปก่อนแล้วตามวิสัย ตามวิธีของขาแรงฮะ ส่วนเราขาอ่อน ไปนวลนวล ไป ยาวไป สวยงามมาก